เออขอโทษครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ไลลาครับ
ตอมเบเกอร์อะ
ไม่ต้องพาคนไปปลายหิมะแล้วนะเว้ยเพราะเขาอะล่าเนื้อแล้ว
ใช่ป่ะ
กูเหงาว่ะกูไม่เคยปากวางกูเลยอ่ะเพื่อน
เลข ID ด้วยครับแจ้งเลข
318ค่ะ
85ครับ
276ครับ
เออขอโทษครับขอโทษครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไลลาครับ
เพิ่งมาเหรอครับหรือมานานแล้ว
แจ้งเลข ID ด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เออทำ quest เรื่องครับ
ยังครับยัง
เอออันนี้ขอโทษที่ถามนะครับเออไปทำกับแฟนหรือเปล่าครับหรือไม่มีแฟน
ไม่มีค่ะไม่มี
ไปทำ quest ไหมครับ
ทำอะไรอ่ะ
เลขอะไรนะ
ไอปลานั่นนะครับปลากวางอะ
ได้ค่ะได้
แล้วผมถามอย่างนั้นแหละผมไม่ได้พาไป
<laughs>
หยอกหยอกหยอกมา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 
เราอะไรอะตอมเบเกอร์อะ
ไม่ต้องพาคนไปปลายหิมะแล้วนะเว้ยเพราะเขาอะ ล่าเนื้อแล้ว
ใช่ป่ะ
คืออ๋อผมเห็นแล้วพี่เนี่ยหน้าผมเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะพูดถึงใครเอ่ย
โอ้ยจุดหน้าผมเลยเมื่อกี้
อันไหนมีอะไรอยากเรียกคะถามได้เช่นมีอะไรบ้างเช่นหรือว่าเช่นอยากเรียกอะไรบ้างเช่นอะไรคะเช่นไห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 นเช่นอะไรคะกวางตัวนี้อยากเรียกชื่ออะไรคะ
ไม่มีให้เลือกหรอ
โอ้ไม่มีชื่อเรียกให้กวางเลยเหรอมีชื่อเรียกให้กวางไหม
ให้เรียกว่าอะไรคะพี่โทรเหรอ
อืมอยากเรียกชื่อนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ให้เรียกแบบนี้เราให้เรียกว่าอะไร
แล้วสมมติถ้าไม่เรียกพี่โทนี่มีชื่ออื่นไหมคะหรือเราอยากให้เรียกว่าน้องไลลาเหรอ หรืออยากให้เรียกชื่ออื่น มาเร็ว มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ปาให้แล้วเดี๋ยวพี่เรียกให้ ขึ้นรถเร็วที่รักขึ้นรถเร็ว หยอกค่ะหยอกหยอกค่ะหยอก ทำไมกวางชื่อแต่ไลลาไลลามันแปลกๆเนาะมันบั๊กหรือเปล่า
น่าจะบังค่ะ
จริงนะคะมันบั๊กอะไรขนาดนี้คะเนี่ย แล้วเห็นกวางชื่ออะไรคะชื่อปกติปะ
ไม่โทนี่ค่ะ
แล้วจับมันได้ไหมคะน่ะ
ตอบไม่ได้เลยค่ะมันขึ้นว่าเฟล
อ๋อ เราตั้งใจจับหรือเปล่าหรือเราจับเล่นๆแบบว่าทำจิบจับจับไปอย่างนั้นเพราะตอนพี่จับไลลาคือเหมือนพี่ตั้งใจจับนะแต่มันก็เหมือนเฟลเหมือนกันไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไร กวางที่ว่าเจอชื่อโทนี่มันดื้อนะ ไหวเปล่า จะคุมมันไหวเหรอคะถ้าจับมันได้อะ
ทำไมดื้อจังเลยคะ
เหมือนต้องหาคนคุมมั้งคะมันเลยจะหายดื้อ
เจ็บไหมคะ
เจ็บจังเลยครับช่วยหน่อย เจ็บจังเลยครับ
โอโอนะคะ
เจ็บไม่ไหวเลยค่ะ
ยัง
เจ็บไม่ไหวเลยครับ โอ้นะครับเจ็บอะเจ็บขาเจ็บไม่ไหวเลยครับ อ๋อไม่โอบกันเลยอะ ไม่โอบกันเลยอะ โอ้นะครับเจ็บจังเลยครับเจ็บไม่ไหวเลยเมื่อกี้ตกรถอะ
โอโอนะคะ
อ้าวอย่างนี้ตกรถสัก10 รอบดีกว่า ที่แฟนกันวันดีมันก็ดีอย่างเงี้ยนะ
ค่ะว่า
ครับอ้วน
มันหนีอ่ะ
ครับว่า
ครับอ้วน
เข้าไปใกล้ถ้าพี่เดินเข้าไปใกล้มันหนีต้องไปไกลๆ
ครับ
ครับอ้วน
ไอ้สัตว์กูมาติดอยู่ในหลังคาบ้านอ่ะ
ครับอ้วน อย่าเข้ามานะครับอ้วน
ครับว่า
แต่ว่าพี่ติดหลังคาบ้าน
เยี่ยแม่งมุก
ติดกำแพงแล้วค่ะ
คือดวงดีฝ่า กูยิ้มอะไรวะเนี่ย ถ้าพูดติดกำแพง
แต่เราดูให้ก็ได้
ใช่เหรอครับดูดวงไปเหรอ ยิ้มไม่แม่น นะครับไหนไหนไหนดูดวงให้หน่อยได้ไหมครับ
เขาบอกว่า ที่ถูกจะได้ช่างเป็นแฟนนะคะเนี่ย
โอ้ ต้องเป็นแฟน แสดงว่าตอนหมดกิจกรรมต้องไปอู่ละ ใช่ไหมใช่ไหมครับเนี่ย ต้องไปอู่แล้วใช่ไหมนี่อย่างนี้เราก็แนะนำให้คนรู้จักได้ดิ สบายละ มีแบบว่าลักษณะไหมครับลักษณะ
อืม ผมสีน้ำตาล ปอกฟ้านะต้องปอกฟ้า
อ๋อผมสีน้ำตาลเป็นช่างหัวสีน้ำตาล บอกฟ้าผมสั้นใช่ไหมผมสั้น
ผมยาวค่ะผมยาว
อ๋อ ผมยาว ตาสีน้ำตาลไหม
ตาสีฟ้าค่ะ
อ่าอืมตาสีฟ้าตรงหน้าที่ไม่มีรอยสักใช่ไหมหน้าแบบคีนคีนตรงหน้าไม่มีรูปหัวใจใช่ไหม
มีครับมี
มีด้วย น่าจะ
จะไปอู่เหรอ
ไม่ใส่แว่นไหมไม่ใส่แว่น
เป็นดำครับแม่นำ
<laughs> ต้องไปอู่ไหมคะอย่างนี้ต้องไปหาที่อู่ไหมอย่างนี้
อืมแต่ถ้าไปอู่นี่ช่างน่ารักเยอะเลยนะคะ
อ๋อถ้าไปอู่อย่างนี้ก็เจอช่าง น่ารักจริงๆนะครับเนี่ย
ช่างคนไหนอะคะ
ช่างน่ารักจริงๆนะ ใช่ไหม
ช่างคนไหนครับช่างคนไหน
หมายถึงว่าคุณอ่ะช่างน่ารักจริงๆใช่ไหมอันนี้ถูกไหม นั่นแสดงว่าไม่ใช่คนนี้ ทำ quest ไหมคะ วันนี้อยู่แป๊บเดียวค่ะ
วันนี้ทำไปหรือยังคะ
ยังไม่ได้ทำเลยค่ะนี่ไงมาทำได้รีละ3 รอบ
ได้ค่ะได้ วันนี้มีธุระ
เอ๊ะ สมมติถ้าทำ quest เสร็จแล้วนี่คือจะไม่ตอบข้อความเลยนะเนี่ย
อืมเมื่อวันเป็นแฟนดีแล้ววันนี้ให้ตอบในฐานะอะไรคะ
โอ้โหขนาดว่าเป็นแฟนดียังไม่ตอบเลยอะ ต้องไงดี ต้องไงดีกันเนี่ย เมื่อวานเป็นแฟนดี เมื่อวานเป็นแฟนกันยังไม่ตอบกันเลยอะ อย่างนี้แย่ละ
ไม่เห็นเรา
อืม
มีแซนตี้มาหาย
ไม่เกี่ยวไหมตอนนั้นที่แบบว่าก่อนที่ซันตี้มาหาเราก็ไม่ค่อยตอบค่ะใช่ไหมล่ะเอาวันนี้อยากตอบในฐานะอะไรครับเมื่อวานเลือกแล้วเอาวันนี้ให้เลือกบ้าง
เป็นอะไรได้บ้างคะได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วได้ดิเมื่อวานก็เลือกไปแล้วไงเมื่อวานนี้เลือกไปแล้วเราเลือกละ อะไรตอบเลยคนขับรถอะไรอ่ะพูดกับกูเลยพูดกูซะคนขับรถ พูดซะ พูดซะเอาไงคะ ไอเลือกสลับกัน วันนี้เลือกปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเลือกใหม่อย่างเงี้ยสลับกันโอเคไหม
เลือกใหม่ทุกวันเลยเหรอ
ใช้เลือกใหม่ทุกวันเลยเลือกใหม่จนไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วอะแล้วก็เลือกจนเป็นแฟนไปเลยโอเคไหม ก็ไม่รู้ว่าแต่หนุ่มซาเวียโดนกูละ อะไรนี่ค่ะนี่ค่ะ กินอันนี้ค่ะกินอันนี้กินกินซะกินกินเยอะๆค่ะกินเยอะ กินเยอะๆค่ะชอบกินช็อกโกแลตใช่ไหมล่ะ
กินกุ้งแล้วค่ะ
อ๋อ อันเก็บไว้ค่ะเก็บไว้นะคะ20 อัน หมดยังคะน่ะอันอันของเก่าหมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
กินไปกี่อันคะน่ะ
เป็นร้อย
เขาถามได้ใช่ไหมใช่ไหมถามได้ใช่ไหมเป็นร้อยเลยเหรอกินไป100
อืม
อันเลยเหรอ
ใช่
กินไปร้อยกันเลยเหรอใช้อันดิค่ะต้องสมองเต็มอ่ะ100 อันเหรอซาเวียอืมสัตว์เอาแป๊บ100 อันเหรอ เอาแป๊บ อืม ตัวเต็มสัตว์ เขาใส่ไม่น่าได้นะตัวกูเขาน่าเต็มนะ ว่า อ่ะ200 222
เบลทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้เกินยังคะเกินที่กินไปหรือยังเกินยังคะแบบ
นานแล้วค่ะ
โอเคค่ะ กูไม่รู้หรอกเจอมากี่วันกูเจอ2 วันอะ กูไม่แซงแค่นั้นนะจบ